สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูดวงหลังบ้าน รายการดูดวงบ้านๆที่หมอเล่าให้ฟังตรงๆ ฟังง่ายและฟังแล้วอุ่นใจ สัปดาห์นี้ 10 ถึง 16 พฤศจิกายน 2568 ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนจังหวะของพลังดาว หลายราศีกำลังฟื้นแรงหลังผ่านความเหนื่อยมาสักพัก แต่ก็มีบางราศีที่ต้องระวังจังหวะชีวิตไว้เล็กน้อย วันนี้หมอหลังบ้านเลยรวบรวมมาให้ครับกับ 3 ราศีดวงดีที่สุดของสัปดาห์นี้ และ 3 ราศีที่ควรระวังเป็นพิเศษ มาฟังกันว่าราศีของพี่น้องอยู่กลุ่มไหนครับ 3 ราศีดวงดีที่สุดของสัปดาห์นี้ โชคเปิดงานขยับเงินดี มีคนสนับสนุน ราศีสิงห์พลังกลับมาเต็มร้อยอีกครั้ง สัปดาห์นี้สิงห์จะรู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลังใหม่ งานโดดเด่น มีโอกาสได้โชว์ฝีมือ หรือได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ ใครทำงานด้านศิลปะ การสื่อสารหรือการพูด มีแววปังเป็นพิเศษ การเงินคล่อง ความรักสดใส คนรอบข้างให้กำลังใจ เคล็ดลับอย่ามั่นใจเกินไป จนลืมฟังคนอื่น ราศีมังกร ผลของความอดทนเริ่มเห็นผลชัดทุกอย่างเริ่มนิ่ง มั่นคง และเป็นไปตามแพลน งานก้าวหน้า มีคนหนุน การเงินมั่นคง ความรักอบอุ่น สุขภาพใจดีขึ้น เหมือนเริ่มเห็นทางที่ชัดเจนอีกครั้ง เคล็ดลับให้รางวัลตัวเองบ้าง เพราะคุณทำได้ดีจริง ๆ ราศีกุม การเริ่มต้นใหม่ที่สดใส สัปดาห์นี้ดาวเปิดทางใหม่ให้ งานเริ่มดีขึ้น ได้โอกาสจากคนที่เห็นคุณค่า การเงินมั่นคง มีโชคเล็กน้อย ความรักอบอุ่นและจริงใจ สุขภาพดีขึ้นทั้งกายและใจ เคล็ดลับอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันคือทางที่ดีกว่าเดิม 3 ราศีที่ควรระวังในสัปดาห์นี้ ดาวชะลอ มีจังหวะที่ต้องนิ่ง คิดก่อนขยับ ราศีเมถุน มีงานเข้ามาพร้อมกันจนเหนื่อย พลังของเมถุนแรงแต่กระจาย อาจเผลอตัดสินใจเร็วเกินไป หรือพูดผิดใจคน การเงินหมุนดี แต่รายจ่ายเยอะ ความรักมีเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยคำแนะนำหยุดพักคิดก่อนพูด แล้วทุกอย่างจะกลับมาดี ราศีกรกฎอย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว งานเริ่มดีขึ้น แต่ภาระยังเยอะ ระวังความเครียดและอารมณ์ขึ้นลง การเงินดี แต่มีรายจ่ายเรื่องบ้าน ความรักดี แต่ยังต้องคุยกันมากขึ้นคำแนะนำถ้าเหนื่อยให้พูด อย่าเก็บไว้ในใจครับ ราศีมีน อย่าพักใจไว้ก่อน อย่าเร่งอะไรตอนนี้ งานเริ่มนิ่ง แต่ยังไม่มั่นคง การเงินนิ่ง แต่รายจ่ายยังมาเป็นระยะ ความรักดี แต่ยังไม่แน่นอน ต้องให้เวลา สุขภาพใจต้องการการพักมากกว่าการทำเพิ่ม คำแนะนำพักก่อน แล้วพลังดีจะกลับมาเองครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของพลังดาวในสัปดาห์นี้ครับ สิงห์ มังกร กุม ดวงดี โชคเปิด เมถุน กรกฎ มีน ดวงต้องนิ่ง รอดูจังหวะจำไว้นะครับว่า ดวงดีไม่ได้อยู่ที่ดาวอย่างเดียว แต่อยู่ที่ใจเราด้วย ถ้าคุณเชื่อในความพยายามและยังยิ้มได้ แม้วันที่เหนื่อยจักรวาลจะเริ่มจัดสิ่งดีๆ เข้ามาให้แน่นอน อย่าลืมกดติดตาม ดูดวงหลังบ้าน รายการดูดวงบ้านๆที่พูดด้วยใจไม่ต้องท่องชื่อดาว แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เมื่อดาวดวงเดิมจะเปล่งแสงอีกครั้งครับ